สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2515 วันที่ 3 มิถุนายน 2515 นายกันดพิชประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2515 โดยในเวลา 7 นาฬิกา ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช แด่พระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวน 10 รูป และพระสงฆ์สามเณร 45 รูป รวม 55 รูป เวลา 10 นาฬิกา ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ บริเวณลานกิจกรรมสวนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ถนนพุทธภูมิ ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้ปลูกต้นไม้2ชนิด ได้แก่ต้นทองอุไรจำนวน 50 ต้น และต้นต้อยติ่งสีม่วงจำนวน 100 ต้น และในเวลา 17:30 น.ได้เข้าร่วมกิจกรรมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีนายไกรสรวิสิทธิวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชน และทุกภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว วันที่ 1 มิถุนายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ของสำนักงาน โดยมีกิจกรรมทาสีป้ายสำนักงาน กิจกรรมปลูกต้นไม้และตัดแต่งต้นไม้โดยรอบสำนักงาน กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณสำนักงาน และการปรับพื้นที่ด้านหลังสำนักงานเพื่อทำโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายกันดพิชประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และการจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2515 นายกันนพิชประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2565 เข้าร่วมประเมินพิจารณาให้คะแนนสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย และส่งเสริมให้มีการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมทั้งเป็นการปลูกฝังแนวคิดในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานให้กับยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยได้ตรวจประเมินสถานศึกษาจำนวน 6 แห่ง ได้แก่โรงเรียนนพิตำวิทยา โรงเรียนวัดห้วยพระ โรงเรียนบ้านคลองดิน โรงเรียนกรุงหยันวิทยาคาร โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล และโรงเรียนนาบอน ผลการตรวจประเมินสถานศึกษา 5 แห่งได้คะแนนเกิน90%ซึ่งจัดอยู่ในระดับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น และมีสถานศึกษา1แห่งที่ยังไม่ได้มีการสรุปผลคะแนน นอกจากนี้คณะทำงานได้ตรวจประเมินสถานศึกษาผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Google Meet จำนวน1แห่ง ได้แก่โรงเรียนบ้านหนองหนอน โดยผลการประเมินพิจารณาให้คะแนน90%อยู่ในระดับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ทั้งนี้ในการตรวจประเมินคณะทำงานได้ให้ข้อเสนอแนะแก่สถานศึกษา ในการดำเนินการรณรงค์สร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยให้เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา และเพื่อพัฒนาต้นแบบการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เวลา 13:30 น.นายกันตทิพย์ประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรมชั้น 1 สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานการประชุม มีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวต้อนรับ เพื่อตรวจเยี่ยมและรับฟังสรุปผลการดำเนินการโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดนครศรีธรรมราช ปีงบประมาณพุทธศักราช 2513 ถึง 2514 และหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหา กรณีจำนวนนักเรียนที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจำนวนมาก แต่เมื่อถึงกำหนดการเปิดฝึกอบรม